ครูงอนผมแล้วเมื่อคืนผมนอนบ้านพี่บอลครูงอนแล้วมั้ง อืม ต้องไปง้อสักหน่อยหรอก ครูอยู่ อะไรนะ เอ็ม วี เพลงเด็กบ้านๆได้ใจปล่อย เอ็ม วี วันไหน ปล่อย teaser วันที่ยี่สิบสามแล้วก็ ปล่อย เอ็ม วี วันที่ยี่สิบห้า แน่นอนคิดถึงผมแหละ แต่ปากแข็งครูเป็นคนที่ปากแข็ง ไม่หรอกน้องกลัวผมทะเลทลาย แต่ผมอยู่นี่ผมก็ไม่ได้ไปไหน อะไรวะ อ๋อ ไม่น้องน้องน้องต่อให้ไม่ไม่ได้เป็นไรแต่น้องก็คือ เป็นห่วงผมอะไรประมาณเนี้ย กลัวกลัวผมจะอืม กลัวผมจะทะเลทลายแต่ผม ไม่ทำอะไรหรอก
ตัวเทอร์โบอะไร
ไปครับเดี๋ยวไปวัดไอ้ไข่ครับรอพี่จอยมารับครับ เดี๋ยวนี้ไปวัดไอ้ไข่ครับจะไปจุดประทัดแสนนัด น่าจะถึงวัดแล้วคำนั้นคำนั้นช้าครับบอกผมจะมา ตั้งนานแล้ว
สกาจอยลี่
อย่าเพิ่งลงสักกะจอยลี่ พี่ผมโสดครับ
ครับโสดครับ
โสดก็ดีสีไฟก็ได้
ฮัลโหล
อยู่ได้ โอเคโอเค
อยู่ไหนนะอ๋อตั้งแต่โอเค
โอเคผมไปก่อนครับพี่เบทุกคน
โอเค
เจอกันหน้าเดี๋ยวเจอกันไหม
เดี๋ยวมา
ขอบคุณเดี๋ยวใจไว้กัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ไม่ไปวัดนี่
อ๋อเออไม่มันป้าเดี๋ยวเนี่ยอยู่ที่บ้านเลย
อ๋อ
และแฟนฉันน่ารัก
มากมาก
ฮะ
ฮะ
ไม่ได้ไปครับ
ไปไหนไปไหน
กลับพัทลุง พอพอพอ สวัสดีครับ
ซ้อต่อป๊อป สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จัก
เฮ้ย ฮะ
ไปไหมพี่บอล
ไปไหว้ไลฟ์เอาเลยผมรับดันนะ
ไม่ไปเหรอ
อะไรอะไรบิโก้
รับตังค์เลย
อยู่นะ
Yes sir ไปไหว้ไลฟ์โอเค
ชวนไปวัดไม่ไปนะ
เข้าไปดีๆสวัสดีครับ
เวลาชวนไปกินเหล้าไป ไปกินเหล้าเอ้ย
ไม่ใช่ทาง
อือพี่เดีย
วันนี้ คุณยิ้มแล้วหรือยัง
โอเคสวัสดีครับ
พี่ต้นนี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกัน
ยังไม่ ทาแป้งเลยนะ
น้ำเตยส่งเพลงมา จะขายเพลงให้
ได้เหรอชื่ออะไร
ผู้สาวรถแห่กับ อยากได้จักดอก
เพลงดีไหม
เพลงดีอยู่ มีแค่สองเพลงนะเพลงน้องดีอยู่
อืม
น้ำเตยชอบแบบนี้
แล้วพี่อะ ชอบแบบหนู
ไม่เล่นจ้า
ไม่เล่นด้วยนะเหรอ
เงียบใส่ด้วย แหมเปิดดังเลยตรงนี้เป็นไงล่ะ
เยี่ยมหน่อยโค
บ่ฮักกะสร้าง บ่ใส่ใจ
นี่
เพลงมันได้เพลงมันได้
ก็แล้วแต่ไผสิเป็นแนวใด
อารมณ์แล้วนะ
สิบ่อ่อนไหวเปลี่ยนใจเป็นแนวอื่น
อืม
เป็นเนื้อแท้
พอออกเลยครับ
เล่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 ค่อยอ่อนเล่เล่ละเอ
ขอบคุณครับ
สวัสดีสทป๊อปครับ
เล่เล่เล่
วันนี้คุณเมาแล้วหรือยังครับ
มีมีอยู่นะถ้าพี่บ๊อบจะถอนนะ
เอ้ย
เออ
เอาถึงถอนต้นไม้เอาถอน
ชิบหายหมดแล้วเมื่อคืนพอ
ค่อย
เนี่ยเขาบอกเขาให้จุดประทัดถึงสี่โมงเย็น
ก็เดี๋ยว
พี่จอยไปแล้วบ่ายสองทันทันทัน
ทัน
ไม่ต้องรีบไปเลย
จุดใครจุดมัน
ไม่ต้องเยอะ
เออเมื่อคืนน่ะฝันจริงๆว่าฝันคนไม่เห็นไม่ให้เลขจริงๆ
เขาบอกว่าอย่าเล่าเลขหลุด
อย่าเล่าอย่าเล่า
เออเนี่ยพอหนูเล่าแล้วเลขหลุดแล้วก็ออกงวดต่อไปเหมือนเลขที่บ้านน่ะหกหนึ่งอะ แล้วก็ที่เขามาบอกหนูว่าหกหนึ่งหนึ่งหกที่เป็นผู้ยุผู้หญิงสีดำที่ให้หนูซื้อลอตเตอรี่อะ
อืม
งวดงวดแรกไม่ออกพองวดต่อมาที่ไม่ซื้อออกอะ
ถ้าขอให้เฝ้าสามงวด
คืออะไรครับ
งอนอ่ะ
เลขหลุดไงหนูเล่าเขาหมดอ่ะ
งอนอะไรปะ
งอนเรื่องอะไร
งอนอะไรปะเอา
ใช่ไหมหนูเล่าเขาก็เลยเลื่อนเลื่อนงวดออกใช่ไหม
ใช่หนูเล่าเขาหมดหนูต้องบอกแค่คนสนิทพอหนูมาเล่าอะไรหนูเล่าแม่พี่ตั้งแต่เช้า
หนูไม่เล่าแล้วต่อไปหนูไม่ต้องถามใคร หนูหนูพูดแค่ฟังเนี่ยว่าหนูหนูไม่ได้บอกว่าเป็นตัวไหน
ไม่ได้พูดถึงเลขเราว่าฝัน เฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าเลข
เอฟซีสทครับอ่า
เอฟซีต่อต่อครับ
เอ๊วันนี้พี่บอกเราเงียบ
นั่งเงียบจังนะ
เออ
การเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาสทป๊อปครับ
จำน้องแป้งได้ไหมน้องแป้งก็คือน้องแป้ง
ไม่ได้เอาแว่นมาด้วยดิ
อ่าแว่นอยู่ไหนครับ
บ้านไม่จอย
ทำไมไม่เอามา
ลืม
กับข้าวอร่อยมากวันนี้
ลืมอะไรก็ได้ อย่าลืมพี่
โอ้
วันเลย
เอ๊
วัน เมื่อวานก็ได้น้ำพริกไง แม่อุตส่าห์มากินน้ำพริกโอ้โห
ป้าจอยแล้วไม่ค่อยกินอาหารฟัง
ไม่เขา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 เข้าใจว่ามันเค็ม
ไม่น้ำพริกอะไม่
เออเขาเข้าใจว่ามันเค็มเขาพูดว่ามันเค็มเมื่อเช้าเดี๋ยวแม่ตำให้ใหม่บอกมันไม่เค็มแม่
ยิ้มก่อน ยิ้มดีๆกินข้าวอร่อยไหมมันจอย อ่ะกินข้าวอร่อยไหม
ต้องอร่อยอยู่แล้ว
นี่
เขาเป๊ะแม่พี่จอยเป๊ะอยู่แล้ว
กินเผื่อพี่ไหม
บัว
ทำไมอ่ะ
อืม
นั่นนี่เอาหมูย่างกับ แฮมเบอร์เกอร์
อ๋อ
ไม่ใช่ไปให้
เอ้ย
หืม
พี่วาทักมาเรียกงานเดี๋ยวค่อย
อ๋อโอเค โอเคครับผมลงแล้วครับผมนั่งรถก่อนกำนันขับรถอยู่ครับ
สวัสดีครับ
กำนันสวยมากเลยครับ
เพราะว่าใส่เว่นนี่
<laughs> โสดอะไรไม่โสด
อืมสดว่าจะสู้นะคะ มาลองคบดูสิฮูว่ารักจริง อยากติ๊งติงกับไผจักซี่
เฮ้ยได้เหรอ
จอยขอบอก
โอ้ อีย้อย
จอยโคง
แล้ว
เที่ยวทางนี้ดวง
ย้อย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เราเนี่ยพอเวลาโค้งให้เยียบอ่ะ
นี่ โอ้ กำนันขับรถสุดยอดครับ
ไม่ต้องกลัว
โอเคครับผมลงก่อนนะครับผมนั่งรถก่อนเดี๋ยวผมปวดหัว
พี่ผจญภัยมาเยอะแล้วป๊อปกับจอยพี่จอยกับไอ้จอยอ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
ไม่เขาบอกขับดีๆเขาจะอ้วกเพราะว่าเขาเมา